สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมอิคคิว
แล้วก็
FamilyFun
สวัสดีครับเด็กๆวันนี้เราจะมาทำอะไรกันอีกครับ
วันนี้นะครับเราอยู่กับช่วง
วันนี้ครับ
Pop It ยักษ์นั่นเองนี่
อีกแล้วนะครับ
Pop It อันใหญ่มากครับ
วันนี้ ใช่เป็น
เป็น pop it ยักษ์ทั้ง3อันที่ละมี
เนี่ยวันนี้เราจะมารีวิว Pop It ทั้ง3อันนี้เลยนะครับ
วันนี้นะครับเราจะมารีวิวให้ทุกคนดูนั่นเองนะ
ใช่แต่อันเนี้ยทุกคนอาจจะเคยเห็นในหลายคลิปแล้วนะครับนี่
เฮ้ยมันบังหน้า
อ๋อมันใหญ่เกินไงใหญ่เกิน
ใหญ่มากครับ
เนี่ยคือใหญ่กว่าเอามือเรามาต่อกัน10
น้องอัด
กว่าอันมันก็
ว้าวหยาบ
ถึงจะได้
ไหนมีอะไรอันใหม่นะดูสิ
อันใหม่นะครับก็จะมี
เมียนผีเสื้อ
ผีเสื้อแบบชิโนบุนะครับ นี่กับปีก
ใช่พับ
กับ
ปีกพับปีกพับปีก
ชิปนี่แล้วตอนนี้ครับมันก็พับปีกได้
นี่พับปีก
แล้วหลังจากนั้นนะครับอันต่อไปก็คือสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับวันนี้เอ้ยมันเป็นสี่เหลี่ยมแบบสี่เหลี่ยมเฉยๆเลยนี่
ว้า
เนี่ยอันนี้ก็ ดีเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันมีปุ่มให้กดหลายอันนะครับแล้วก็ใหญ่ด้วยเดี๋ยวเราจะมาลองกดให้ดูก่อนนะคะว่าแต่ละอันเป็นยังไงมั่ง
อันใหม่ของเรา
อืก็เสียงเพราะอยู่นะ
ใช่
ดังมาก
ก็ดังนะครับแล้วถ้าเปรียบเทียบกับอันนี้ โหอันนี้เหมือนกระดูกกรอบเลย
แล้วเปรียบเทียบกับอันนี้
อันนี้ก็เป็นอมองอัดนะครับที่ทุกคนเคยเห็นแล้วนะครับอ่ะ
อันคลิปแรก โห
เราจะมาลองดูอันนี้ได้ไม่ป๊อปนะครับ มันก็ดังอยู่นะครับอันเนี้ย
ทำไม
เนี่ยมันก็ดัง
ไหนขอดูหน่อย โอ้
อืมอันเล็กบางอันไม่ดังนะแต่นี้ดังเนาะ
เฮ้ยไอ้คิวคนหมดแล้ว
ใช่ ผีเสื้อนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไง
ว่า
ผีเสื้อรู้สึกว่าจะไม่ดังเลยนะครับแล้วก็ต้องใช้น้ำหนักมากนี่อันนี้คือข้อเสีย
อันนี้คือด้านไม่เพาะ
ไหนฮะได้ไหมป๊อปมองอัด เฮ้ยก็ดังอยู่นะครับแต่ว่าอันที่ไม่ดังแล้วต้องใช้น้ำหนักเยอะสุดก็คือผีเสื้อนะครับอันนี้อาจจะแบบว่าต้องใช้น้ำหนักเวลากดด้านไม่ป๊อปเยอะหน่อยนะครับเดี๋ยวเราจะมากดกันเลยไหมฮะ
ไหนคะลองหน่อย
ก็จบการรีวิวแล้วครับแค่นี้แหละครับ
โอเคสวัสดีครับไปนอนกันไป เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ย
มันจะได้รีวิวเลย
วัน นี้ คืนนานเกิน
เอาซะเคิร์ฟเลย
เดี๋ยวพ่ออยากให้ EQ กับเลบอนนะไปเลือกของที่ตัวเองชอบที่สุดอะมาให้สัก4ชิ้นหน่อยป่ะ
ทำไมฮะ
ไปเลือกมาเลือกพ่ออยากรู้อะไรก็ได้ในบ้านเนี้ยที่ชอบที่สุด4ชิ้นไป
Pop It อะนะ ได้
อ่า
อะไรก็ได้ไม่ต้องเป็น pop it ก็ได้ใช่ไหม
เป็นอะไรก็ได้ครับไปหยิบมาครับ
A few moments later.
ให้ไปเลือกคนละ4อย่างนะอิคคิวมีอะไรบ้าง
นี่ฮะมีการ์ดเกมฮะเป็นอูโน่นี่
อ๋อนี่คือ
ปามปามปาม
ปืนของอิคคิวนะครับที่ได้ตอนวันเกิดใช่ไหม
แต่ชอบที่สุดในบรรดาปืน Nerf แล้วครับ
โอเคครับมีอะไรครับ
เนี่ยแล้วก็มีอันนี้นะครับชอบเอามาหมุนเล่นนะครับแล้วก็สุดท้ายนะ
รูบิก ก็เป็นรูปแต่ติดใช่ไหม
นี่นาฬิกาสามารถดูเวลาแล้วก็นี่เราสามารถเปิดกล่องสามารถจับแบบว่าวันนี้เราเดินไปกี่ก้าวเราอะไรอย่างนี้ได้
อ๋อนาฬิกาไอโม่
จ้ะ
ของน้องเลบอน นะครับ4 อย่าง
โอ้เลยว่าชอบเล่น
ที่ชอบที่สุดมีอะไรมั่ง
นี่ครับดาบชอบเอามาฟันเล่น
เซนิสึ
ดาบเซนิสึนะครับ
ใช่
โอเคครับ
แล้วนี้ก็เป็นป๊อปปี้นะเห็นมันดัง
จริงๆดาบผมก็ชอบแต่ไม่ใช่ที่สุด
อ๋อ Pop It ที่ชอบที่สุดคืออันนี้ครับ
ใช่
ใช่นี่คือของเลบอนเอง
อ๋อมันเล็กกระทัดรัดของเลบอน
แล้วก็ปืน
อ๋อนี่ปืนเนื้อของเลบอนเนี่ยยกขึ้นมาดูสิ
ใช่ ฮะแต่ อันนี้เลบอนเขาชอบเล่นมากครับปืนนี้
โอเค
สแต็กผมก็ชอบเล่นกับน้องเลบอนนะครับ
มันเป็นของเลบอนใช่ไหม
ที่มันชอบเล่นอ่ะปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็เก็บ
ใช่
โอเค
เหมือนเดิม
โอเคเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราจะให้แข่ง Pop It กัน โอเคไหมครับ
ครับ
เช่นอันแรกเนี่ยจะเป็น Pop It ผีเสื้อ
ใช่
แข่งกันกดคนละฝั่งถ้าใครกดหมดแล้วเนี่ยให้กดกระดิ่งเป็นผู้ชนะ
อัน โอเคโอเค
เพราะฉะนั้นคนที่ชนะเนี่ยจะได้เลือกของของคนที่แพ้หนึ่ง
เอ้ย
เมื่อกี้เลือกมาแล้วใช่ไหมว่าตัวเองชอบอะไร เพราะฉะนั้นถ้าคุณแพ้ปุ๊บคุณจะเสียของรักของห่วงของคุณไปให้
มาเลบอนอย่าไอโม่นะ
อีกฝั่งโอเค คือถ้าเลบอนชนะแล้วเลบอนอยากได้ไอโม่ไอคิวเลบอนก็เลือกไปได้เลย
ว้าวชอบลูบิด อยาวลูบิดนะ
โอเค ถ้าไอคิวชนะจะเอาปืนใช่ไหม
ปืนหรือไม่ก็สแน็คก็ได้นะ
โอเค แล้วเลบอนถ้าชนะเลบอนจะเอาอะไรครับ
ถ้าชนะผมเอา รูบิก
อ๋อลูบิด
อ๋อหมดกองนี่คุณเอารูบิก คุณเลือกรูบิกครับถ้าใครชนะก็ได้ของฝั่งตรงข้ามไปเลย
โอ้
โอเคไหมครับ กติกาเนี่ยให้ใช้แค่นิ้วเดียว
ฮะมือนิ้วเดียว
ทีละนิ้ว
นึกว่ามือเดียว
ไม่นิ้วเดียวแล้วก็ใช้นิ้วสองข้างอ่ะ
อ๋ออย่างเงี้ยฮะ
โอเค
ได้
พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วไป
ยิว
คิวต่อครับ คิวต่อกันน้อง โอเคครับ เลบอนเรียนเล็กน้อยครับเลบอน
เอาลงไป
นี้
จะไม่ยอมเสียลูกบิดแล้วนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยก้อนใกล้เคียงมากอุ้ย
โอเคหยุดครับหยุดเอามือขึ้นครับเอามือขึ้น เอามือขึ้นครับเลบอนพอโอเค เดี๋ยวเราจะมาตรวจนะครับว่าคิว
นี่หมด
หมดหรือเปล่า
ทุกรู
โอเคคิวหมดนะครับเลบอนเหลืออีก โอ้โหเหลืออีก 2 แถวครับเพราะฉะนั้น
โอ้ยเลยสองแถว
เกมแรกอิคคิวได้ปืนไปครับ
เย้
โอเค
เอาไว้ยิงซอมบี้
จริงๆแล้วเนี่ยเราก็เล่นด้วยกันแต่ว่าอันนี้มันเป็นของของเลบอนเพราะฉะนั้นต่อไปเป็นของ
โอ้พี่กังพี่กังพี่กัง
EQ นะ
อยากได้ไอโม่อยากได้ไอโม่
เปลี่ยนเป็นไอโม่ครับ EQ อะไร
ไอโม่เลยเหรองั้นเอาดาบคุณเลยอันดับหนึ่ง
โอเคดาบครับเมื่อกี้นี่เรากดแบบสองมือใช่ไหม
ใช่
คราวนี้ขอเป็นแบบนิ้วเดียวจิ้มโอเค
ได้ ถนัดเลย
โอเคงั้นลองสลับที่หน่อยเลบอนมาอยู่ตรง EQ พร้อมแล้วป้าย โอเคครับเลบอนนี่อาศัยกดทีละแถวครับแต่ EQ นี่อาศัยกดมั่วครับ
เหลือเยอะเนี่ย
โอเคครับ
นี่ทุกคนดูสิมือกันกดดูเฮ้ยเขาจะหมดแล้ว
โอเคเลบอนสวยครับ
ใจดูกันก่อน เฮ้ยเขาจะหมดแล้วทุกคน
นิ่งมากครับเลบอนนิ่งมาก เหลือหนึ่งครับหนึ่งครับ โอเค <laughs> เมื่อกี้นึกว่าเลบอนนำอยู่ เกิดอะไรขึ้นครับเลบอนคิดว่าเราผิดพลาดตรงไหน
เจ็บทั้งหัวใจ
ไม่รู้
ฮะ คุณทำไมยิ้มแห้งครับ
หัวใจวาย
โอ้ถึงกับเกาหัวครับ
นึกว่าจะผ่อนนำแล้วนะ
โอเคเพราะนั้นอันนี้เป็นของ EQ ครับดาบพิฆาตอสูรครับผม
เดี๋ยวพี่แก่จะจูดอันนี้จริงๆอ่ะไม่ได้ชอบแล้วก็แต่ทำให้เขาโมโหเล็กน้อย
ใจเย็น โอเคครับเราต้องยอมรับกติกาครับ
ฟันโคตรหล่อเลยฟันโคตรหล่อเลยฟันโคตรหล่อเลย
มีการบูลลี่ครับคุณแพ้คุณอย่าพานนะครับ โอเคครับ
นี่ใส่นาฬิกาให้ดูเลยนี่นาฬิกานี้ถ่ายรูปได้ด้วยนะ
มันเป็นยังไงมั่ง
กติกาเนี่ยคือเลบอนอยู่ซีกนี้นะ
เฮ้ยไอคิวได้กดเยอะ
EQ อยู่ซีกนี้แต่
เอาอะดิ
EQ ต้องต่อให้น้องโดยที่ EQ เอาตรงนี้ด้วย
แต่
ตานี้เอากี่นิ้วก็ได้แต่ขอแค่แขนข้างเดียว
โอเค
แต่ EQ ต้องต่อให้น้องด้วยการเอาฝั่งแขนของอมองอัดไปด้วยโอเคไหมครับ
เอาแล้วอูโน่ผมมาทุกคนผมสู้ตาย
เริ่มแล้วพ่อจะให้สัญญาณนะว่าเริ่มโอเค3 2 1เริ่ม
เร็วสิเว้ยเร็วเร็วเร็วเพื่อของรักของเราของรักของเรา
โอเคครับเลบอนครับ ผมนะครับ
ของรักของเรา
คิวเก็บตรงแขนก่อน เลบอนกลับมาใช้นิ้วเดียวเหมือนเดิมครับยังไงครับโหโลกครับโลกโลก ขอบคุณครับ เลบอนหมดหรือยัง เลบอนหมดแล้วไม่ใช่เหรอ แล้วมันไม่กดกิ่งนะครับเมื่อกี้
ยังไม่เมื่อกี้เลยวันลูกเลยก็กดนี้แล้วฝั่งนี้ก็ไม่หมด
อ๋อเมื่อกี้เลบอนอะไรนะ
ฉันมาทำอะไรที่นี่
แล้วเล อิคคิวครับเก็บไปอีกแล้ว
ครับอ๋อขอบคุณนะ thank you
ถึงกับมอบเลย เลบอนได้กระดิ่งกลับบ้าน
เอากระดิ่งนะ เอาครั้งนี้ไหมถ้าผมชนะก็ผมได้หมดอันนี้ไหม
เป็นกติกาที่ยุติธรรมมากก็คือถ้าเลบอนชนะ
เอางี้ดีกว่า
จะเอาอันไหนอันไหนหมดนะ
ถ้า
เอาพวกนี้หมด
เดี๋ยวว่า
เอาของทั้งหมดเดี๋ยวเฉพาะกองนั้น
เอาของทั้งหมด
โอ้โห
ไม่เอาอย่างนี้แหละถ้าเลบอนชนะได้ของกลับคืน
เอาไหมล่ะ โอเคถ้า EQ ชนะ EQ ก็ได้ Pop It ไปเท่ากับวันนี้เลบอนไม่ได้เลย โอเคไหมครับ โอเค
ถ้าเลวันชนะเลวันจะได้ของ
กลับคืนนะ
กลับคืนแต่ไม่ได้ของคิวแต่ว่าได้ของกลับคืนอะ
ได้ของตัวเอง
เพราะนั้นเกมสุดท้ายเนี่ยมันมีอยู่3อัน Pop It ยักษ์ของเรา พ่อให้ทุกคนทอยลูกเต๋าโอเค ได้เลย
3ครับ
โอเค EQ ได้ผีเสื้อครับ
โอ้โหอะไรวะเนี่ยอยากได้หนึ่งอ่ะ
3
ได้เลขคี่ เลบอนได้สี่เหลี่ยมครับทำไมสี่เหลี่ยมมันดีอะคิว
มันมีน้อยกว่า
น้อยกว่าอะไรสี่เหลี่ยมมี256ผีเสื้อมีประมาณ230
ไม่น่าใช่นะใช่เหรอ
กติกาตานี้เนี่ยจะใช้กี่มือก็ได้ และทำได้ทุกอย่างเลย
ลูด
รูดก็ได้ทำได้ทุกอย่าง
โอ้โหแต่เลบอนก็ชิวเลย
เอาแบบรูดหรือไม่รูดเลบอน
รูด
โอเค
โอ้อะไรวะเนี่ย
พร้อมไหมครับ
ไม่พร้อมครับ
ไม่พร้อม3 2 1เริ่ม
เฮ้ยอะไรวะเนี่ยเล่นลูกนี้เลยเหรอ
ลูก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 
ได้ไหม มิเลยยังไง อ๋อหยุดครับ
อะไรวะ
เฮ้ยพี่
หยุด ยังไง เดี๋ยวตรวจก่อนครับ โอ้เดี๋ยว เลบอนเดี๋ยวเพิ่งโอเคครับอย่ากดครับเลบอนยังเหลืออีกครับ โอเคยังมีสอดไส้ครับเพราะนั้น เอาใหม่ครับ3 2 1เริ่ม หยุดเลบอนกดก่อนหยุดเอามือออกเอามือออกเลบอนมือออก ดูของเลบอนนะครับ ปึ๊บ
เฮ้ย นี่ยังมีนี่
ไม่ใช่คิวกด
โอเคครับไอคิวยังเหลือ
อะไรวะเล่นมาเพื่ออะไรวะเนี่ย
ก็คุณบอกให้รูดอ่ะเท่ากับว่าเลบอนชนะครับผม เลบอนได้ของตัวเองคืนกลับ
แต่ไม่เป็นไรผมก็มีปืนเนื้อผมก็มีอะไรอ่ะ
โอเคครับ
คุณเอาปืน
ดาวแล้วก็ปืนเนื้อผมก็ได้
โอเคครับเด็กๆเป็นไงครับเกมวันนี้สนุกไหมครับ
สนุกมากครับทุกคนบอกเลยว่าสนุกมากมันมากแล้วก็เนี่ย
แมวแมวแมว
โอเคเลบอนเหมือนอารมณ์ค้าง
แต่ อันสุดท้ายไม่ยุติธรรมเลยอ่ะโอ้ย
แต่ว่าคุณเป็นคนบอกเองไม่เหรอถ้าเลบอนชนะได้ของคืนหมด
ไม่ หมายถึงไอ้อันลูดอะลูดได้ไงของน้องผมของน้องใช่ไหมเป็นเหลี่ยมเหลี่ยมลูดลูดลูดอย่างนี้หมดแล้วแต่ของผมต้องมา แล้วเวลากดนะครับอันนี้ไม่ได้กดง่ายๆไม่ได้รูดง่ายๆนะทุกคนมันแบบบุ๊บขึ้นมาเลยแต่ว่า แต่ไม่อะไรฮะเกมก็คือเกมอย่างน้อยพวกเราก็เล่นด้วยกันใช่ไหม
ใช่เพราะเราจะแบ่งเล่น
เป็นไงครับเพื่อนๆนี่ก็คือการที่เราจะมาแข่ง Pop It
แข่ง Pop It ยักษ์แล้ว วันนี้ผมก็ได้ของคืนหมดเลย
พูดต่อเลย
หน้าตานี่ต่างกับตอนเสียหมดมากเลยครับตอนนี้
<laughs> วันนี้ผมก็คือแข่งไว้เพื่ออะไรเนี่ยได้ของแต่ได้กลับโอ้โห แล้วใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe นะครับก็เหมือนเป็นการ ให้พวกเรานะครับทำคลิปสนุกๆต่อไปนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งที่
ไม่ ให้เขาสนับสนุนเราหน่อยหรอ
สนับสนุนไง <laughs> แล้ว
บอกเขาหน่อยสิโอ
แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งที่เพื่อวันหน่วยไอคิว
้ เดี๋ยวพ่อ
ก็ไม่ได้บ้านเลยครับตัวนี้บ๊ายบายอุ้ยอุ้ยอุ้ยของรักของค่ะ
เฮ้ยแบ่งกันเล่นหน่อย
ไม่ให้ไม่ให้
ไม่แบ่งกันเล่น
มันมีแค่อันเดียวเลย